สวัสดีค่ะ มากินนะคะ น้ำขิงเต้าฮวยนะคะ แล้วก็เกาลัดนะคะที่อยู่ในนี้นะคะ ค่ะมากินกันได้เลยนะคะ นี่น้ำขิงเต้าฮวยเกาลัดนะคะ นี่ค่ะเม็ดเกาลัดแบบนี้นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราต้องเอาไปต้มเนาะ ดูแกะยากค่ะ แกะยาก ต้มมันถึงจะนิ่มหน่อยนะคะ มันไม่ร่อนหรอกถ้าแบบว่าคั่วนั่นนะมัน แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าสั่งมานะคะกลัวกินไม่ทันก็แช่เย็นเอาไว้เนี่ย ปอกแบบนี้เลยอะค่ะ เนื้อพอ ต้มมาใหม่ๆนะคะ ไปคั่วมันก็แข็งอีกค่ะข้างในเนื้อมันแข็ง แข็งแข็งกินไม่ค่อยได้เลย นี่นะคะ แล้วก็แกะเปลือกนะคะ แกะเปลือกนะคะ เพื่อจะเอาเนื้อข้างในนะคะ ถ้าต้มแล้วนะ มันก็แกะยากหน่อยแกะง่ายหน่อย นี่นะคะ เป็นแบบนี้เนื้อนะคะ นี่เลย ค่ะ มากินกันได้เลยจ้ะ นี่ เห็นไหมคะ กินเข้าไปแล้วมันก็อร่อยนะคะ กินแล้วก็อร่อยนะคะ เช็ดมือก่อน กินชอบกินนะคะ นมสดเหมือนกันใส่เกาลัด แล้วก็ไอ้นี่ปลาโกดออกตัวเล็กนะคะ ไอ้นี่ น้ำขิงนะคะ ใส่เกาลัดกับนี่นะคะ มันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะ บำรุงร่างกาย ไม่ชอบกินร้อนนะคะ เอาแช่เย็นให้มันเย็นๆก่อน อร่อยมาก ชื่นใจชื่นใจค่ะ กินเนื้อเกาลัดไปด้วย ก็กลมกล่อมอร่อย หอมๆค่ะ นะ มาไลฟ์ในครัวก็จะไม่ได้ยินเสียงน้องมาเท่าไหร่ ทำคลิปในครัวจะไม่ มันร้อนค่ะมันร้อนก็เลยแบบว่า ส่วนมากจะไปข้างนอกนะคะ ไปไลฟ์ข้างนอก หรือว่าทำคลิปข้างนอกค่ะ เกาลัดต้องมีเล็บหน่อยนะคะไม่งั้นมันแกะไม่ออก นี่นะคะ เนื้อ กับเต้าฮวย เกาลัด มันๆค่ะ หวานๆ อร่อยค่ะ ก็อร่อยกินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้ากินไปเรื่อยๆ ถ้าจบก็จบนะคะ เพราะว่า เครื่องนี้นะคะ มันเก็บการที่เราทำคลิปไม่ได้เยอะไม่นานนะคะ เราขี้เกียจเปลี่ยนเครื่องนะคะ ต้องมาลงรหัสใหม่ อร่อยไปด้วยกันนะคะ กินแล้วมันชอบไปกัดแก้มนะคะ แล้วประสาทแล้วมันเพี้ยนก็รู้ ไปกัดแก้มข้างในนะคะ ถ้าแบบเครียดๆปุ๊บเอาละ แกะเปลือกนะคะ ถ้าต้มนะคะ เกาลัดเนี่ยนะคะ เปลือกก็จะนิ่มแบบนี้ค่ะ เนื้อเกาลัดนะคะ จะออกหวานๆมันๆ เนี่ย พอเราแขะเป็นชิ้นเล็กๆไปนะ กินแล้วก็อร่อยด้วยกันนะคะ ส่วนมากจะเป็นเรื่องกิน ชอบออกข้างนอก ขนมหวานอะไรที่มันอร่อยนะคะ ก็ลองลิ้มลองนะคะ รสว่ามันอร่อยจริงเปล่า ไปตลาดไม่ส่วนมากจะไม่ได้ดูเสื้อผ้าอะไรของ ส่วนมากไม่ค่อยได้เข้าห้างนะคะ ก็มาดูแบบสินค้าข้างล่างนะคะหรือว่าดูทางออนไลน์มากกว่าซื้อเสื้อผ้าอะไรเนี่ย แล้วออกข้างนอกแล้วก็ไม่ค่อยไหวนะต้องขึ้นรถ รถในกรุงเทพนะคะติดติดนะคะ นี่ค่ะอร่อยค่ะเนื้อมัน นุ่มๆ เต้าหวยนะคะบางเจ้านะคะ กินแป๊บเดียวนะคะมันจะออกเปรี้ยวๆนะคะอย่าไปกินเลยนะคะ ซื้อมาแช่ตู้เย็นนี่บางครั้งเราซื้อเราออกยากเราก็จะแช่อีกช่องหนึ่งเอาไว้นะคะกินนะคะ เนื้อเต้าหวยค่ะก็จะออกดีออกอร่อยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวต้องปลุกคุณทำงานแล้ว แกะเปลือกเป็นแบบนี้เลย รูปแบบเนี้ย เนื้อพอเราต้มเนื้อมันก็จะนิ่มๆนะคะ ก็จะมีก้นนะคะตรงนี้มันแตกนะคะ ให้เราแกะออกเนี่ยตรงนี้ถ้าคั่วแล้วมันแข็งนะคะเนื้อข้างในมันแข็งกินไม่ได้เลย เนื้อเกาลัดนะคะ กินทั้งนมสดหรือว่าอันนี้อร่อย เราไม่กินของเผ็ดเราก็กินของหวานหวาน หวานด้วยวิตามินนะจ๊ะ น้ำขิงมีขิง มีขิง เต้าหู้ปลาโก ไม่ใช่ของมัน กินแล้วให้เรามีพละกำลังที่ดีแข็งแรงหน่อย รสอร่อย เนี่ยค่ะ เนื้อเกาลัด หมดแล้วน้ำ กินเยอะๆนะคะ น้ำขิงนี่ดีนะคะ กินเพื่อสุขภาพที่ดีมากๆเลยค่ะ คือจะซื้อผลไม้เนี่ยนะคะ รถมันไม่แล่นมาเร็วนะคะ จะซื้อเงาะกับลองกอง แล้วเดินออกไม่ทัน รถเนี่ยมาอีกแล้วอะตอนที่เราไลฟ์นี่ค่ะ ก็โอเคนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ขอทุกท่านจงมีความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัย แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครอง